สวัสดีครับกับผมนายมงคลสงปรางผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัด Udonthani กลับมาพบปะท่านผู้ชมและผู้ฟังอีกครั้งนะครับในวันนี้ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเรื่องขั้นตอนและวิธีการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะครับครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องการรับคำร้องนะครับหรือการดำเนินการในเรื่องของการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องซึ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนสามารถยื่นคำร้องได้หลากหลายนะครับทางไปรษณีย์ก็ได้จูงมือกันมาศาลก็ได้นะครับหรือให้ศาลเนี่ยไปไกล่เกลี่ยในชุมชนโดยพ่อแม่พี่น้องสามารถประสานงานกับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับหลังจากนั้นศาลก็จะดำเนินการรับคำร้องนะครับแล้วก็ประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้องให้วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องต่อเนื่องไปนะครับหลังจากที่ศาลเนี่ยได้ทำการประสานงานนะครับแล้วคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาศาลก็ดีนะครับหรือศาลออกไปไกล่เกลี่ยในชุมชนก็ดีนะครับตามอำเภอนะครับหรือที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับก็จะดำเนินกระบวนการไกล่เกลี่ยดังนี้นะครับก็คือการตั้งผู้ประนีประนอมของศาลเรานะครับซึ่งมีทั้งผู้ประนีประนอมคดีครอบครัวและผู้ประนีประนอมประจำศาลซึ่งท่านผู้ประนอมเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคดีครอบครัวท่านจะดำเนินการไกล่เกลี่ยโดยเชิญทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับในศาลนี้ก็จะมีความพร้อมนะครับในห้องไกล่เกลี่ยที่เป็นสัดส่วนแล้วพ่อพี่น้องสามารถที่จะใช้ห้องได้อย่างสะดวกสบายนะครับสามารถพูดคุยอย่างเป็นกันเองกระบวนการไกล่เกลี่ยเป็นหลักความยินยอมของพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าจะยินยอมตามที่เราตกลงหรือไม่นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่นคดีฟ้องหย่าจะพร้อมกับเรื่องอำนาจปกครองบุตรและค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับการหย่าก็ดีการให้บุคคลใดเป็นผู้มีปกครองบุตรก็ดีหรือค่าอุปการะเลี้ยงดูก็ดีเป็นเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะดีไซน์หาทางออกได้โดยท่านผู้ประนีประนอมของศาลจะช่วยชี้ช่องทางให้นะครับซึ่งโดยมากเนี่ยจากประสบการณ์ของผมเนี่ยก็สามารถไกล่เกลี่ยได้ภายในวันเดียวนะครับถ้าไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จำหน่ายเรื่องออกไปนะครับจากสารบบความที่กระบวนการต่อมานะครับเมื่อมีการไกล่เกลี่ยสำเร็จแล้วนะครับก็เข้าสู่กระบวนการต่อมาคือการทำสัญญาประนีประนอมระหว่างกันนะครับระหว่างคู่กรณีทั้งสองฝ่ายโดย จะมีผู้ทรงคุณวุฒินะครับนิติกรของศาลก็ดีท่านผู้ประนีประนอมของศาลก็ดีจะช่วยเขียนสัญญาประนีประนอมให้กับทุกท่านนะครับเป็นข้อๆไปซึ่งพ่อแม่พี่น้องสามารถตรวจดูได้ว่าสัญญาประนีประนอมนั้นตรงตามเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์หรือไม่นะครับโดยมีสัก 4-5 หลักการ 3-4 หลักการนะครับก็คือ 1 สัญญาประนีประนอมต้องเป็นไปตามเจตนารมณ์ของคู่กรณีก็คือของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับอันที่2ครับต้องเป็นหลักแห่งความสุจริตนะครับประการที่3ครับต้องเกิดความเป็นธรรมและประการที่4ครับไม่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายนะครับเมื่อมีการทำสัญญาประนีประนอมแล้วถ้าทั้งสองฝ่ายพอใจเพียงเท่านี้ก็จบเลยนะครับเราก็ทำการบันทึกไว้นะครับจะมีกรณีสุดท้ายครับก็คือขั้นตอนสุดท้ายถ้าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเห็นว่าอยากให้ศาลเนี่ยนะครับพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมซึ่งสามารถทำได้นะครับโดยแถลงต่อศาลนะครับให้เห็นความจำเป็นว่าอยากจะมีคำพิพากษาตามยอมหรือคำพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความทางศาลเราก็ดำเนินการให้ได้นะครับถ้ามีคำพิพากษาตามยอมเนี่ยก็จะมีผลดีในเรื่องของสภาพบังคับนะครับซึ่งผมจะได้พูดในคลิปถัดไปนะครับมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วในพื้นที่นะครับที่เราไปไกล่เกลี่ยในชุมชนสามารถที่จะออกคำพิพากษาตามยอมให้ได้เลยไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับจะออกได้เพียงสัญญาประนีประนอมให้ในวันนั้นนะครับแต่จะนัดคู่ความทั้งสองฝ่ายมาศาลอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะจัดทำคำพิพากษาตามยอมเนื่องจากท่านผู้พิพากษานะครับจะต้องพิพากษาในรูปขององค์คณะซึ่งต้องอยู่ที่ศาลนี้นะครับในคลิปนี้เองเนี่ยผมหวังว่าในกระบวนการหรือขั้นตอนการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยผมขออนุญาตฝากเบอร์โทรทิ้งไว้นะซึ่งจะขึ้นเป็นตัววิ่งนะครับก็คือเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ในกรณีที่มีข้อสงสัยต่างๆนะครับคือเบอร์ 042 342 368 ต่อ 209 นะครับ 042 342 368 ต่อ 209 อีกเบอร์นะครับ 062 601 3066 062 601 3066 นะครับวันนี้อาจจะต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ